มาโฆษณาขายไม้เลยพี่น้องหมดฝนเมื่อไร ออกคุตโก โอ้ เกือบเหลี่ยมเสา <laughs> เป็นงานเป็นงานสุพรรณนี่ได้ ได้เห็นหัวแตกก็จะหาว่าเมียตีหัวแตกอีก อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเป็นสินค้ารักของสวนเราช่วงนี้นะพี่น้องนะมะขามบิดบิด ที่ทำคลิปให้ดู นี่ ก็ไปลื้อไปค้นไปดูได้เลยพี่น้องเด้อที่บึงฉวากว่ากางเกงก็หลวม <laughs> เนี่ย มันต้องลื้อนาออกดู ถึงจะเห็นโครงสร้างฐานรากมัน สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาวบอนไซทุกท่านนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm กับคลิปด่วนเช่นเคย <laughs> คัดไม้ไปขายงานสุพรรณครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมไป ยี่สิบสอง เช้าน่าจะถึงนู่นเที่ยง เอ่อคลิปลงน่าจะทันนะสำหรับใครที่สนใจเทียน นี่คุณนายกำลังคัดตามออเดอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบต้นมีลูกค้าสั่งมาได้ค่าน้ำมันละ ก็คนไหนสนใจก็โทรมานะครับเด้อถ้าช่วงสักหกโมงเช้าเนี่ยยังทันอยู่ผมจะออกจาก Korat ประมาณหกโมงเช้าหรือว่าเจ็ดโมงไม่เกินนี่แต่ปกติผมจะออกประมาณหกโมงเช้า ก็จะไอเทียนนี่ผมจะเอาไปเฉพาะ ที่สั่งนะผมไม่เอาไปวางขายเพราะว่า สำหรับคนที่สั่งผมก็จะเอาไปคราวนี้เดี๋ยวจะมีอะไรมั่ง ก็จะมีหลินซานภู่นายพลฝรั่งหนู แล้วก็ อะไรล่ะมะขามบิด เหมือนเดิม ก็ราคาย่อมเยาเช่นเคยครับพี่น้อง ซื้อมากก็ลด ซื้อน้อยก็ไม่ลด <laughs> นี่อีกอย่างหนึ่งที่จะไปเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยหลินซานใบกลาง ต้นละร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้แหละ นี่ ก็เหมือนเดิมซื้อเยอะก็มีแถมมีลด คนนั้นคนไหนจะสั่งก็โทรสั่งได้แต่ถ้าเอาไปขายนี่จะเอาไปประมาณสักยี่สิบสามสิบต้นอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเป็นสินค้ารักของสวนเราช่วงนี้นะพี่น้องนะมะขามบิดบิด ที่ทำคลิปให้ดู นี่ ทำการลดขนาดกระถางแล้วกำลังแตกใบอ่อนกำลังแตกยอดอ่อนใหม่มาก็ไปลื้อไปค้นไปดูได้เด้อพี่น้องเด้อที่บึงฉวาก งานสุพรรณบุรีงานประกวดบอนไซที่บึงฉวากวันที่ยี่สิบสามแต่ผมไปที่ยี่สิบสอง ก็เอาไปประมาณ น่าจะถึงร้อยตอนะ ก็ไปช่วยอุดหนุนกันได้นะครับพี่น้องครับนี่มีหลากหลายให้เลือก นี่ ลีลาหลากหลายลีลา จะยิบต้นไหนล่ะ <laughs> อยากเอาต้นสวย อยากเอาต้นสวยอวดเนาะ แต่มันก็วางไปเรื่อยเปื่อย นี่ บิดบิดโคตรโคตร ไปเลือกดูกันได้ครับพี่น้องครับไปลื้อไปค้นดูได้ นี่ นี่นุ่นอีกโต๊ะหนึ่ง ก็จะเอาไปมะขามจะไปหมดนี่แหละ แล้วอะไรอีกล่ะทีนี้ คือไอ้พวกนี้เป็นเป็นไม้ใบกำลังเพาะ คือนุ่นคุณนายก็กำลัง คัดไอ้เทียนอยู่ นำเสนออะไรต่อไปดีพี่น้องเลย ฝรั่งหนูที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่ง โอ้ยสายกล้อง นี่ฝรั่งหนู นี่ก็ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบครับพี่น้อง ชุดนี้ไม่แน่ใจจะได้ไปกี่ต้นนะไปงานขอนแก่นไปยี่สิบต้นเหลือมาต้นเดียวนี่ที่มากองไว้นี่เหลือ เอาไปอย่างละยี่สิบต้น ผู้ในพลก็ไปยี่สิบต้นที่ไปงานขอนแก่นน่ะก็เหลือมาอย่างละต้น นี่ ต้นละร้อยห้าสิบ ฝรั่งหนูก็ร้อยห้าสิบหลินซานก็ร้อยห้าสิบ นี่ เดี๋ยวจะทำการขนขึ้นรถก็โปรโมทก่อน แล้วคลิปนั้นที่ไปขอนแก่นนะบอกว่าจะเอาอันนี้ไปด้วย กระตอกพะล่วง แต่ลืม นี่กระตอกพะล่วง มีทั้งกลุ่มกอป่ารักเดียวแล้วก็ต้นเดียวๆก็จะอยู่ประมาณสามร้อย สี่ร้อย คือเป็นป่าใหญ่อยู่นะ ไอ้ซิบนี่ นี่ บังหน้ามิดอ่ะ นี่ กระตอกพะล่วงที่เราจะเอาไป มีเป็นป่าด้วย สินค้าอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็น เอ่อ อะไรล่ะ เพมน่า <laughs> สินค้ารัก เอานี่ไปจะขายได้ไหมน้อเนี่ย นี่กำลังออกดอกเลยพี่น้องเลย ชาปัตตเวีย นี่ซื้อมาปีกว่าแล้วเนี่ย มีอยู่แค่เหลืออยู่แค่สี่กระถาง ยังไม่รู้จะขายต้นเท่าไรดีเลยเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ว่าซื้อมาต้นเท่าไรมันซื้อมาเยอะ แต่พวกตะโกหนูเนี่ยไว้ทำแม่พันธุ์ อ่ะไปดูไอ้ต้นที่ อะไรยิกที่พอจะเอาไปขายได้เนอะช่วงนี้เน้นขายอย่างเดียวเลยพี่น้อง นี่เพมน่า ไอ้ชิบ ไหนอะ นี่ เพมน่า อืมดูอย่างงี้ดูยาก กล้องหน้า นี่จะเอาเป็นตออย่างงี้ไป คือไม้โครงสร้างหมดสวนจริงๆช่วงนี้ เพราะว่าวิ่งขายทั้งงานขอนแก่นทั้งไปส่งเมืองนนท์มา ไปส่งที่นนทบุรีมาก็ ก็หลายท่านก็อุดหนุนนะครับเนาะก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ช่วยอุดหนุน <laughs> มาจากสวนเขียว <laughs> ก็ได้ได้มาทำโอ้กางเกงก็หลวม <laughs> เชอรี่เอาไปดีไหมเนาะเชอรี่เนี่ย เชอรี่ ใส่กระถางจริงนะ เชอรี่มีอยู่ประมาณ สัก สี่สิบกระถางหรือยังไงนี่แหละ แต่อยู่ในกระถางจริงซ่อนไว้เดี๋ยวมันมันจะกินพื้นที่ไหม คราวนี้ก็จะเอาไอ้ เพมน่าต่อเล็กๆที่หลายๆคนอยากตามหามาน่ะ ผมไม่มีเวลาถ่ายรูปให้ไงพี่น้องไปสูบน้ำเป็นคนบ้าแบกสูบอย่างที่รู้ในหลายๆคลิปเนาะ พายุเข้านี่ก็มืดตึ๊บอยู่เนี่ย คลิปก่อนที่แล้วที่พาไปดูไอ้มวลน้ำก่อนรายการรายงานสถานการณ์น้ำพายุเข้านี่ก็กำลังมืดอยู่อีกเนี่ย นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ เวลาเที่ยงถ่ายคลิปเนี่ย นี่ก็จะเป็นเนี่ย เพมน่าไส้นี่ ไส้นี่มีประมาณสัก อืม ห้าสิบ พยายามจะยัดรถไปให้ได้เนี่ยเป็นตอ คือจริงๆต้องยกขึ้นนะ หมายถึงยกดูฐานต้นขึ้นเพราะว่าผมจะฝังเอาไว้ครึ่งนึง เพราะว่ามันเป็นไม้คูดมาแล้วก็มาแต่งรากแต่งอะไรใหม่แล้วนี่ก็ทำการล่อราก มันก็เลยต้องฝังลงไปครึ่งนึง ถ้าจะให้สวยก็ต้องยกโทษขึ้นมาดูอะว่าว่าทรงมันจะเป็นแบบไหน ก็ไปลื้อไปค้นดูได้ที่งานประกวดบอนไซสุพรรณเด้อพี่น้องเลยเนี่ย เนี่ย มันต้องลื้อนาออกดู ถึงจะเห็นโครงสร้างฐานรากมัน คือเวลาถ่ายให้ดูมันดูไม่สวยเพราะว่าเนี่ยมันจะเห็นหน้าดินแค่นี้ใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้ว ฐานมันจะลงไปได้อีก เนี่ย แต่ผมทำการตัดทดรากไง ช้ำใหม่ขายของขายของคลิปเนี่ย อันนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ ไอ้พวก ใหญ่ๆก็มีที่ก้มๆนี่คือสแลนมันตก <laughs> มันเป็นท้องช้างมันเจอฝนพายุบ่อย เลยต้องก้ม เป็นตอแบบนี้ นี่สินค้าสวนเราช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยพี่น้องเด้ออันนี้ก็ไม้ลักร้อย สามร้อยสี่ร้อยสองร้อยแล้วแต่ ฟอร์มไม้นี่ความเก่า พวกนี้ก็อายุสามปีนั่นนี่ ก็จะขนไป ผมมาทำคลิปโฆษณาขายก่อนแล้วนี่ก็ ทำการแยกคัดแยกไว้เดี๋ยวรอลูกมาช่วยกันยกขึ้นรถ ยกขึ้นรถ ก็ ไส้นี่น่าจะเอาไปได้ประมาณสัก สามสี่สิบต้นน่ะนะ คือพยายามมาไปเรานี่ไปดูสถานที่หน้างานอีกทีนึงว่าจะเอาลงได้ ประมาณเท่าไหร่คือคือหมายถึงว่าล็อกที่ทางทีมงานจัดให้อะว่าจะลง ได้เท่าไหร่ถ้าเอาลงได้สักอย่างละสิบต้นก็จะเอาคารถไว้ เอาละได้เพมหน้าแล้วเนาะ ไปดู โอ้ยลำบากแต่พี่น้องเลยเนี่ย <laughs> มันติดหัว พายุ พายุเป็นเหตุสังเกตได้โอ้ เกือบเหลี่ยมเสา <laughs> ไปงานไปงานสุพรรณนี่ได้ ได้เห็นหัวแตกก็จะหาว่าเมียตีหัวแตกยิก ในช่วงนี้ไปอำนางมากอำคุณนายมาก อำอำว่าขโมยเงินเมียแอบเมียเอฟมาจริงๆแล้วไม่ได้แอบหรอกครับก็ก็ก็ช่วยกันนี่แหละก็ขอ นี่จะเอาฝรั่งพวกนี้ไปนี่จะเอาไปเพิ่ม ฝรั่งหนู อันนี้เป็นกิ่งชำที่ซื้อเข้ามา ส่วนหนึ่งก็ตอนไว้อย่างที่บอกอะแต่มันยังไม่ออกราก เป็นเป็นที่ลูกค้าเขาจองไว้ นี่ ก็จะแบ่งแบ่งไป ไอ้ที่เห็นเนี่ย พอทะเลไต้หวันใบยักษ์ บิดต้นบิดอะไรนะแต่ว่า ไม่ได้เอาไปเพราะว่ารากมันทะลุลงดินเยอะมากเราแล้วผมมัวแต่ไปสูบน้ำอยู่ที่สวนนู่นสวนเนี่ยผมไม่มีเวลามาตัดแต่ง เนี่ยมันก็เลย รากทะลุลงดินแล้วก็บางบางกิ่งมันอมลวด หรือไม่ได้เอาไปขาย ก็จะเน้นเอาเป็นพวกไม้ง่ายๆแล้วกันถูกๆลักร้อยเนี่ย เพมน่าหลินซาน อ่าฝรั่งหนู นี่ม่วงม่วงเจริญหรือหลินซานใบกลาง อุ้ยต้องค่อยย่องเด้อพี่น้องเด้อคือกางเกงก็จะรุด <laughs> ลื่นล้มก็จะลื่น นี่ทุ่งหลินซานผม อันนู้นเขาตอกพะล่วงดอกขาวๆแต่อันนั้นเป็นยังไม่ได้ทำทรงเป็นโครงสร้างกำลังขยายพันธุ์ นี่ นี่ ถ้าคนไหนอยากได้ปริมาณ มากราคาส่งก็ติดต่อมาได้นะหลังไมค์มาโทรมาแชทมา inbox มาถ้าถ้าทักไปในแฟนเพจอะผม ไม่ค่อยได้เข้าดู <laughs> ทักจะให้ตอบเร็วก็ต้องหาคุณนายเด้อครับเด้อแอด Korat. Bonsai Farm เนี่ย ก็จะเอาไปถ้าถ้ายังไม่มีใครสั่งนะจะเอาไปแค่อย่างละยี่สิบต้น เนี่ยสำหรับหลินซานใบกลางฝรั่งหนูยี่สิบภูในพลยี่สิบ ฝรั่งหนูก็กำลังเป็นหน่วยเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวโอ้ค่อยๆย่อง เนี่ยเหลี่ยมเสา เกือบหัวแตก เกงก็รวม นี่ นี่ผู้ในพลโอ้ทับสวนกล้อง นี่ผู้ในพลกิ่งใหญ่ชุดนี่ใหญ่กว่าที่เอาไปงานขอนแก่น เพราะไอ้พวกนี้ตอนที่ไม่เอาไปงานขอนแก่นอ่ะ คือตั้งใจว่าจะไว้ไว้ตอนไว้ทำแม่พันธุ์ตอนต่อไปแต่ตอนนี้อยากได้เงินก่อน เพราะว่า เพราะว่ากำลังกำลังจะทำร้านกาแฟอยากทำให้มันเสียจะมาเทพื้น เที่ยวไม้ไปส่งเมืองนนท์ก็ โดน เมียยึดแล้ว <laughs> เราก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกไปโรงเรียน ชีวิตลำบากเนาะพี่น้องเนาะเขียวเนี่ย <laughs> เนี่ยฝรั่งหนูกำลังออกราก คนที่จองเอาไว้ก็สามสิบกิ่งคนละห้ากิ่งสิบกิ่งก็เตรียมตัวรอได้พี่น้องเนี่ย นี่ก็จะได้ตัดละรออีกสักอาทิตย์เดี๋ยวรากสีน้ำตาลแล้วผมจะตัด อ่ะมีอะไรอีกบ้าง หมดแค่นี้แล้วมั้งไม่ คือสนก็หมากเมเปิ้ลเอาไปไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คือสนตอนนี้สนมริพัฒน์ก็กลายเป็นสนน้ำผมกลัวว่า ถ้าจู่ๆไปซาบรากขาดปุ๊บแล้วตัดต่อไปผมไม่รู้ว่ามันจะไปนอกน้ำไป ก็เรียกอะไรล่ะคือ หาเวลาไปคุดไม่ได้จริงๆนี่ มาอวดไม้ประมาณนี้แหละ ก็อวดไม้ขายไม้อย่างที่รู้กัน เดี๋ยวถ่ายเสร็จปุ๊บลงคลิปเลย ก็เช่นเคยละเอาละสิบนาทีสิบกว่านาที มาโฆษณาขายไม้เลยพี่น้องประมาณนี้แหละเด้อฝากพี่น้องไปช่วยอุดหนุนส่วน Korat Bonsai Farm อย่างที่เคยผ่านมาสำหรับมิตรไมตรีก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิป ยังไงล่ะไม่ค่อยได้สาระเน้นขายของช่วงนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆต่อไปนะครับหมดฝนเมื่อไร ออกคุตโก เดี๋ยวได้ดูคลิปตะลุยป่าฝากด้วยครับสวัสดีครับผม กางเกงก็จะรุด